เอา energy drink ไปด้วยวันนี้ กำลังจะเตรียมตัวนอนนี้ ทำไมรู้สึกว่าหน้าตัวเองมันใหญ่ๆแต่นี่แหละมื้อเช้าของแม่สมศรี ไม่ใช่มื้อเช้านะคะน้ำที่จะเอาไปดื่มที่ทำงานแตงกวา หั่นเป็นแว่นๆนะคะ แล้วก็มีเลมอนนะคะ พี่น้องคะ โอ้ยเมื่อวานกินเผ็ดหลายแสบท้องเลยนะคะ ตื่นเช้ามาแสบท้องมาก หั่นเป็นแว่นๆแล้วก็ มะนาวนี่แหละ ก็ 2-3 แว่นก็พอ เลมอนของเรา มีใครมีมิ้นท์หรือว่าใครมีบลูเบอร์รี่ก็ใส่ลงไป แต่แม่สมศรีแค่นี้ แล้วก็ล้าง ก่อนที่จะไปใส่ในน้ำ สะอาดของเรา ล้างเอาแบบเอาเมือกเอาอะไรออก เนี่ยพี่น้อง เราก็ทำแบบนี้ของเราตลอด แตงก็จะหมดแล้ว ก็จะได้ไปซื้อมาใหม่ อันนี้เอาโยเกิร์ตไปด้วย Are you Lao? Are you Lao? What you mean Lao? สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Speak Lao. What is this? Losh Alosh Alo. I'm Thai. สวัสดีค่ะ I'm Thai but only little bit speak. I can speak Lao. Only little bit Thai. เอา น้ำค่อย น้ำ เรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ โอเค Thank you, my friend. Thai and Lao sound or yes, it sound like nearly the same, but little bit some word is not the same, okay? Because my hometown is speak Lao, but the main language at school we also talk Thai. Okay, my friend. นี่พี่น้อง เดี๋ยว เตรียม เมื่อคืนลูกค่อยลงมากิน ลงมาหาต้มมาม่ากิน รู้สึกว่านายทำเตาเลอะ ขอบคุณค่ะ Are you Lao as well? Are you Lao also? Nice to meet you. นี่ชีวิตเช้าๆก่อนที่จะไปวันนี้ เรียบร้อย เตรียมข้าวเตรียมของ เดี๋ยวเช็ดพื้นก่อน งานช่วงเช้าก่อนที่จะได้ไป เราก็ทำนู่นทำนี่กรอกน้ำนี่แหละ ยังพอมีเวลาเอ้า ค่อยต้มน้ำเพราะไม่ค่อยจะกินกาแฟ ไม่รู้ค่อยจะได้กินไหม พี่น้องเลย สับสนในชีวิต เดี๋ยววางโทรศัพท์สักครู่นะคะ พี่น้อง ตอนเช้าขอให้กินน้ำอุ่น สาต้มน้ำไว้